สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆมาโยนก้อนหินลงสวนกันค่ะ ดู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  มานี่เร็ว
อะไร อะไร
ไปโยนเร็ว ไปโยนก้อนหิน
โยนเหรอ โยนใส่เนี่ยนะ
โยนใส่น้ำสิ เร็วเร็ว เอ้ย เดี๋ยวโดนหัว
แล้วให้โยนเพื่อ
ไป
ทำไมอ่ะ โยนทำไม
เว
ยืนตรง้เนี้ยไม่ไปใกล้
ย โยนโยนเร็ว นั่งลง นั่งลงโยน นั่งลง นี่ นี่นะคะ น้ำกระจาย โว้ย <laughs> ใหญ่มาก
ว่า
เก็กท่าสิ โยนเสร็จแล้ว รู้สึกไงบ้าง
งั้นงั้น
<laughs> อุ้ย ระเบิดคอมมานโด จากคนนี้นะคะ
กินข้าวมันหนึ่งกินข้าวมันหนึ่ง
ไม่
อยู่แป๊บนึง อืมเอากล้องขึ้นไปกล้องขึ้นไป
นี่นะคะ โยนเลย
โยนเลย
โอ้ ย เร็วโยน โอ้ สวยไหมคะ
กล้องมากล้องมา
เร็ว
เห็นไหม
โอ้ย
ต้องโดนลูกมะม่วงมันต้องลูก
โอ้
โอ้โหมิน
ย
เดี๋ยวย่าก็ว่า
โอ้ย ไม่ลงน้ำ
ไม่ต้องโยนให้โดนมะม่วง ขออีกลูกหนึ่ง
เออ
ใช่
นี่ เดี๋ยวหล่นน้ำ
รองเท้าก็ดีซะเหลือเกิน
ก้อนเบลเลอร์เลย
พ่อมองแล้วมิน
อะไร
พ่ออยู่ตรงนั้นน่ะ
ดูรองเท้าดิ
โอ้
รองเท้าเป็นใจ
อุ้ย ระเบิดคอมมานโด จากคนนี้นะคะ
กินข้าวมันหนึ่งกินข้าวมันหนึ่ง
ไม่
อยู่แป๊บนึงอยู่แป๊บนึง
เอาไปทำอะไร
คนไหนน่าจะบ้า
อืมเอากล้องขึ้นไปกล้องขึ้นไป
นี่นะคะ โยนเลย
โยนเลย
โอ้ ย เร็วโยน โอ้ สวยไหมคะ
กล้องมากล้องมา
เร็ว โอ้ย โอ้
โอ้วิน
ย
โอ้ย่าก็ว่า
ตอนนี้เราก็ปล่อยให้พวกเด็กๆโยนก้อนหินไปนะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว เฮ้ย หล่นน้ำปะเนี่ย ไปแล้วค่ะ กลายเป็นเศษก้อนหินไปแล้ว ไปเถอะ
ไปไป